กรณีเป๊กผลิตโชคปฏิเสธการตรวจสารเสพติดมีอำนาจปฏิเสธได้ตามกฎหมายไหมเรื่องนี้มีกฎหมายสามฉบับที่เกี่ยวข้องฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติหลักสุขภาพแห่งชาติมาตราเจ็ดบุคคลจะปฏิเสธหรือรับการรักษาจากทางการแพทย์หรือบริการสาธารณสุขก็ได้นั่นแปลว่าหลักการของกฎหมายพรบสุขภาพให้ผู้ป่วยตัดสินใจเองว่าจะรับการรักษาหรือไม่หากเขาไม่รับการตรวจวัดสารแอลกอฮอล์เขาย่อมมีสิทธิปฏิเสธแต่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมาตราห้าสิบแปดทับหนึ่งเขาบัญญัติเอาไว้ครับว่าถ้าเจ้าพนักงานสงสัยว่าใครเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งประเภทสองมีอำนาจสั่งให้เขาเนี่ยตรวจได้แต่หากเขาไม่ตรวจนะครับก็ต้องไปใช้อำนาจตามปวิอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งและหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งพนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ยสั่งให้พี่เป๊กตรวจพี่เป๊กไม่ตรวจพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมหลักฐานไปร้องขอศาลให้สั่งให้พี่เป๊กมาตรวจวัดปริมาณสารเสพติดครับวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ยากครับผมก็เลยไม่รู้ว่าพี่เป๊กจะปฏิเสธการตรวจทำไมเพราะสุดท้ายก็ต้องตรวจอยู่ดีเส้นผมบนหัวก็ตรวจได้ครับถ้าเกิดเคยเล่นสารเสพติดมาก่อนแต่ผมเชื่อว่าพี่เป๊กคงไม่มีหรอกมั้งสารเสพติดคงจะแค่เมาเฉยๆแหละแต่เพื่อความกระจ่างทางกฎหมายนะครับความกระจ่างทางกฎหมายต้องตรวจครับถ้าไม่ตรวจเนี่ยคนเขาก็ว่าแปลกเนาะเมาแต่ว่ายังสามารถกระโดดไปอย่างงู้นอย่างนี้ได้เอาล่ะเป็นกำลังใจให้เป๊กผลิตโชคนะครับผิดถูกว่ากันตามกฎหมายครับประเด็นที่ทางผู้กำกับในพื้นที่บอกว่าคุณเป๊กไม่ได้เมาแล้วขับไม่มีอำนาจไปตรวจอันนี้พูดถูกครับพรบจราจรทางบกเนี่ยเมาแล้วขับหมายถึงคนที่กำลังขับรถหรือว่าควบคุมยานพาหนะอยู่พี่เป๊กไม่ได้ขับรถไม่ได้ควบคุมยานพาหนะขณะเกิดเหตุครับแต่มันต้องไปใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับอื่นที่ไม่ใช่พรบจราจรทางบกครับในการตรวจสารเสพติดมันไม่ได้ยากครับมันตรวจมันต้องตรวจอยู่แล้วครับ